อะค่ะถึง
พี่หน่อยครับอัปเดตถึงเรื่องที่ว่าเตรียมถ่ายเป็นผู้จัดนะครับตอนนี้คืบหน้ายังไงบ้างครับพี่
วันนี้เพิ่งไป fitting มาเมื่อเช้านี่เองค่ะ เหนื่อยดี สนุกดีค่ะ
ครับ
ได้ข่าวว่าเรื่องแรกก็ให้พี่เคนมาเล่นด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะก็ต้องนะคะ เอาคนใกล้ตัวไว้ก่อน
ตกลงที่มีข่าวว่าให้พี่เคนกับชมพู่เล่นคู่กันนี้คือยังคงเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมต้องมีชมพู่ด้วยค่ะมีเชอรี่
จะเปิด
วันนี้เมื่อเช้า fitting เชอรี่ไป
ครับ
แล้วส่วนของชมพู่เนี่ยก็จะเป็นอีก part หนึ่ง
จะเริ่มเปิดกล้องถ่ายทำอะไรอย่างนี้เมื่อไหร่ครับพี่
คิดเอาไว้ว่า9 มกราค่ะ อะไรนะคะ
อย่างนี้ต้องมีการแบบว่าปรับบทเรื่อง love scene เยอะขึ้นไหมคะพี่หน่อย
อุ้ยจริงๆละครพี่เป็นละครที่แบบเหมือนเป็นละครรักที่ดูแล้วไม่ได้แบบไม่ได้มีอะไรที่มันหวือหวาค่ะ คือจะมีครบทุกรสแหละ มีดราม่า มีสนุก มีแบบยิ้มยิ้มอะไรเงี้ย แล้วก็มีหงุดหงิดหัวใจว่าทำไมมันอย่างนี้ แต่ไม่ถึงขั้นแบบโหยหวือหวา love scene อะไรเงี้ยไม่มี
อืม
นี่มีโอกาสจะต้องลงไปเล่นเองไหมคะมีโอกาส
<laughs> ไม่มีแล้วค่ะ
อืม
พี่คงไม่ใช้อำนาจในทางไม่ชอบ
อืมแล้วงี้
แล้วในส่วน
แล้วอย่างนี้แบ่งเวลายังไงอะคะเพราะว่าพี่เคนก็เล่นด้วยพี่หน่อยกับน้อง
อืม
คือก็เนี่ยค่ะก็เป็นปัญหาที่เราก็ต้องแบ่งกันอะว่าเดี๋ยว น้องก็คือ คิวละครจันทร์อังคารพุธเนี่ยเราก็คงต้องไปดูแลอย่างเงี้ยในส่วนนี้ก็จะให้ตายายช่วยกันดูแล
อืมไม่คิดว่าจะเอามาเล่นที่กองเลยใช่ไหมพี่หน่อย
คงจะมีบ้างอะถ้าเผื่อวันไหนเราไปรับแล้ว
อืม
location อยู่ในโซนที่ใกล้ๆบ้านใกล้ๆโรงเรียนลูกอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะมีมาวิ่งเล่นแต่
อืม
โซนอะโซนจริงๆคือ ไม่เอามาเพราะว่าอย่างเงี้ยโซนน่ะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเจอคนแล้วเขาจะตกใจอ่ะแบบจะกลับบ้านน่ะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ย
อืม
อืม
เคยพาไปแล้ว
อืม
เลยต้องรีบกลับบ้านก่อนเลยงานยังไม่ไปถึงไหนเลยเห็นคนแล้วตกใจอะไรเงี้ย
เรียกว่าน้องๆซนกันมากขึ้นเลยใช่ไหมพี่
น้องคุณ
ใช่ใช่
น้องคุณมีแววจะเล่นแสดงเล่นละครไหมคะพี่ มีแววไหม
มันดูไม่ออกล่ะแต่ว่าพูดถึงว่าacting เขาใหญ่มากเวลาเขาอยากได้อะไรเขาจะแบบเยอะอยากพูด สารพัดน่ะแต่ว่าเรื่องของการแสดงเนี่ยเรา ไม่สามารถบอกได้อะคือเป็นเรื่องของอนาคตบางทีเขาอาจจะเห็นพวกเราทำงานแล้วอาจจะไม่ชอบหรือแบบเห็นแล้วอาจจะชอบก็ได้เราไม่สามารถตอบได้
อืม
เพิ่งเลยวันพ่อมาค่ะถามถึงพี่เคนกับลูกบ้างเป็นไงคะวันนั้น
เขาก็สนุกสนานดีอะค่ะก็บอกให้น้องคุณว่าน้องคุณ ไปบอกพ่อวันนี้วันพ่อรักพ่ออะไรเงี้ยบอกรักพ่อครับ
อืม แล้วคุณพ่อว่าไงแล้วครับ
พี่เคนมีน้ำตา
เขาก็ยิ้มแหละก็ยิ้มชื่นใจแหละ
อืม
แล้วในส่วนของละครนี้แฟนๆจะได้เห็นพี่หน่อยกลับมาเล่นละครอะไรจะมีโอกาสได้เห็นบ้างไหมคะ
คงอีกนาน
อืม
อย่าง
ทำเบื้องหลังไปก่อน
อย่างนี้ที่มีข่าวกระแสข่าวว่าพี่หน่อยจะเหมือนแบบอำลาวงการเบื้องหน้าผันตัวเองทุ่มเทกับเบื้องหลังนี่ก็คือจริงใช่ไหมคะพี่
วงการ
คือในช่วงนี้มันต้องเป็นอย่างนั้นก่อนนะแต่ว่าอนาคตข้างหน้าอาจจะมีผู้จัดท่านไหนที่มีบทดีๆแล้ว
อ่า
อืม
ก็น่าสนใจก็อาจจะเล่นก็ได้ตอนนี้ยังตอบไม่ได้ว่าจะแบบ
อืม
โบกมือ bye bye ไปเลยหรือยังไง
อืมแสดงว่าตอนนี้ก็เอาทางด้านผู้จัด ละครยาวๆไปก่อนเนาะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้งานผู้จัดก็ คือเข้าใจแล้วว่าทำไมคนบอกว่าเตรียมแก่ได้เลยอ่ะ
อืม
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะมันจะเป็นงาน คือมีอะไรจุกจิกให้แก้ตลอดอะมีอะไรให้คิดตลอดมันไม่เหมือนคือเราทำเบื้องหน้าเราก็มีหน้าที่รับผิดชอบในบทของเราเท่านั้นรับผิดชอบของเราบทของเราให้ดีก็คือจบแต่พอเป็นผู้จัดเนี่ยมันจะมีแบบปัญหาเยอะไปหมดอะจุกจิก
อืม
เดี๋ยวคนนั้นยังนั้นคนนี้ยังงี้
อืม
จะได้ดูกันประมาณเดือนไหนคะพี่หน่อย
ตอบไม่ได้จริงๆอะต้องขึ้นอยู่กับสถานีอะตอนนี้หานางเอกที่มาเล่นตัวน้องอ้อมก่อนเถอะ
อืม
เพราะว่าอ้อมเขาก็เพิ่งปฏิเสธไป
อืม อืม
อื มผู้จัด
จริงก็มองไว้นะคะแต่ว่ายังตอบไม่ได้เพราะเดี๋ยวก็กลายเป็นว่าทำไมคนนั้นคนนี้
อืม
เสียดายไหมคะที่ไม่ใช่พี่อ้อม
ก็ต้องเสียดายอยู่แล้วเพราะเราคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะว่าแล้วอ้อมเขาก็แบบเดี๋ยวจะรอจะเล่นของพี่หน่อยก่อนแล้วเดี๋ยวอ้อมจะท้องอะไรเงี้ยเขาก็คุยอยู่นะว่าพี่หน่อยใช้คิวไม่เยอะใช่ไหมเพราะจริงๆเขาก็อยากมีลูกตั้งแต่
อืม
เขาบอกว่ารับเรื่องไหนจบของเขาไม่รู้ว่าเขาจะมีน้องแล้วแล้วว่าใช้คิวไม่เยอะเพราะว่าคือแต่ละคนแต่ละนางเอกเนี่ยก็จะเป็นประมาณ6ตอน7ตอนอะไรเงี้ย
อืม
ปรากฏว่า โทรมาเลยอ่ะพี่หน่อยมีข่าวดีและข่าวร้ายแล้วก็ เอาข่าวดีมาก่อนแล้วกันอ้อมท้องแล้วก็ดีใจเย้ ดีใจกับน้องด้วยดีใจ แล้วพี่หน่อยจะถ่ายยังไง เนาะ
อืม
ก็นั่นแหละก็บอกพี่คิดว่าพี่จะถ่ายทันนะคือตอนนั้นนะแต่เผอิญว่ามีเหตุการณ์น้ำท่วม
อืม
ใหญ่มันก็เลยแบบ location หลายที่ของพี่ก็โดนน้ำท่วมก็เลยถ่ายไม่ได้ก็เลยจำเป็นต้อง คืออ้อมก็เลยท้องใหญ่ขึ้นทุกวัน ก็เลยต้อง
คิดจะรอไหมคะแบบคลอดปุ๊บเอาเลย
เข้าใจกันแล้ว นี่คือ
รอแล้ว
ข้อเสนอของอ้อมพิยดานะพี่หน่อยรออ้อมไหมบอกอ้อมไม่เลี้ยงลูกอ้อมคลอดแล้วอ้อมผอมได้เลย
อืม อืม
แต่ไม่ได้หรอกมันโอ้ยต้องใช้เวลาบอกอ้อมพูดตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวอ้อมก็เลี้ยงลูกอีก
อืม
อืม